แค่นี้แหละค่ะ นี่คือ auto คริสตัลแบบง่ายๆน้องตัวสุดท้ายของมนุษยชาติ มันไม่ใช่ตัวเขาเอง สิ่งนี้เกิดมาเพื่อเป็นของตกแต่งค่ะ เขาว่าอย่างนั้นแหละ มันแค่ของตกแต่ง ทุกครั้งที่เราบินได้เราได้ skill นะคะเนี่ย นี่ระบบคอมพิวเตอร์อย่างง่ายค่ะ ใส่แผ่นดิสหนึ่งเคสักสองแผ่นเนี่ย อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน FTB Skies สอง ไปเริ่มกันเลย ตอนแรกหมิวตั้งใจค่ะ ว่าจะทำคริสตัลแบบ auto แต่รู้สึกว่าอยากได้ระบบคอมพิวเตอร์ ไอเทมเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ค่ะ พันเมตรตรงนู้น ใช่เลยจ้า ไปเลยโดดค่ะ งอ พันเมตรแป๊บเดียวถึง มี waypoint แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห skill ทีก็มาแล้วค่ะ นี่ไงหมู่บ้าน อืมพุ่งไปเลยจ้า เอ้ย เอา <laughs> ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ปึ๊บ มิวมาทำไมที่นี่ เราจะมา trade ของกับชาวบ้านค่ะ นาย เดี๋ยวนะ เราต้องเอาบล็อกงานของเขาออกให้หมดก่อนมิวอยากจะ trade ให้เขาเป็นสายของตัวนี้ค่ะ ที่ถือมา charger อะไรตัวเอง ไหนดูสิ เปลี่ยนอาชีพ ไม่เปลี่ยนค่ะ อ่ะ เขาบอกว่ายังมีบล็อกงานเหลืออยู่ นายเลือกอาชีพสิ เอ้ย เลือกอาชีพสายนี้แล้ว เออ สายนัก research ค่ะ เขา trade ด้วยอะไร trade ด้วย emerald เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีที่จับชาวบ้าน เราเรามี เรามีที่จับชาวบ้านนี่ค่ะ โอ้โห เราก็ลืมเลยว่ามีที่จับชาวบ้านนี่ไง trader ค่ะ ไปใหม่ค่ะ ลืมไปว่ามีที่จับชาวบ้าน trader นี้ อืม ไปเลย ใช้เปลืองมากในการมาแต่ละทีปลื้มแต่คุ้มค่าค่ะ พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปเออเออโอ้โดนอะไรโดนกองไฟเอ้ยไม่เป็นไร charger เราก็ได้จากหมู่บ้านนี้แหละค่ะ เฮ้ย trade หนึ่งทีสิเอาล่ะส่วนตัวนี้จับได้ไหมคะนี่จับได้แล้วค่ะจะพาชาวบ้านกลับบ้าน แล้วนี่อะไรต่อ trade ค่ะ ปลดล็อก tier เพื่อดูว่าเขามี budding ให้ไหม นายเอ๋ย โหได้เป็นควอดนี้เลยค่ะ ก็ต้อง trade แล้วนะ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบเปลืองเหมือนกันค่ะ มี budding ให้ไหมลูก ไม่แต่มีแม่พิมพ์ให้ โอเค อ่ะแม่พิมพ์ค่ะแม่พิมพ์ได้แม่พิมพ์แล้ว มีต่อไหม master หรือยัง expert เจ้านั้นค่ะ ปึ๊บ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 อืมยี่สิบแปด up tier ยัง up tier ยังยังขาดนิดหนึ่งค่ะ เอาล่ะตัวเอง เราขอระดับ mastery master แล้วค่ะ ไม่มี budding ให้ โอ้ ลืมไปค่ะ ถ้าเราได้ quartz crystal เนี่ย เราสามารถทำ budding เองได้ เออหมิวลืมหมิวลืม หวัดดีนายอาจืบ เก็บค่ะ พาเขากลับบ้าน อืม นายตื่น ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เราจะพากลับบ้านด้วย เอ้ย ในนี้มีของเหลืออยู่ไหมคะ ของจิปาถะไม่เป็นไร เอากลับไปให้หมดค่ะ เอาล่ะ กลับบ้านน่ะง่ายทำ home ก็กลับได้แล้ว สุดยอดเลย ตอนนี้เราก็ปลูกนี่ค่ะ เป็นควอตธรรมดา ควอตธรรมดาได้จากเตาหลอมนี่เลยค่ะ เตาตรงนี้แหละ เอามาทำเป็นควอตธรรมดาได้ เอ้ย โห นายเอ๋ย มันตี เจ็บนะ เล่น เล่นกับนายทีไรเป็นเรื่องเสมอค่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้ไฟฟ้าค่ะเวอร์ชันหนึ่งของเรา ใส่ถ่านลงไปค่ะ มิวก็จะได้ไฟฟ้ามา เอาล่ะ แล้วมิวก็วางเครื่อง charger ข้างหน้านี้ค่ะ เพื่อจะชาร์จเขา เอ้ย air attack มาแล้ว ว่าไงเจ้า phantom เออ นั่นไง โอ้โห เขาทิ้งมาเลยค่ะ อ่า ชาร์จค่ะ นี่เลยน่าชาร์จแล้ว ถือว่าใช้ไฟน้อยนะคะเนี่ย ใส่ปุ๊บชาร์จได้ปั๊บ อืม เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ certus quartz ที่หมิวได้มาอัดเป็นบล็อกค่ะ อัดเป็นบล็อก แล้วก็โยนลงไปในน้ำ หมิวโยนลงไปในน้ำตรงนี้ แล้วก็โยนชาร์จลงไปตรงนี้ รวมร่าง เออ นั่นแหละค่ะ อืม นะ เอ้ย budding แล้วค่ะ budding นี้มันจะค่อยๆ เสื่อมสลายตามกาลเวลา แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะเป็นแหล่งฟาร์มได้นั่นเอง อ้าวทำไมหมิวไม่เห็นปกติมันจะต้องแสดงชาวบ้านโชว์ในนี้นะคะเนี่ย อ๋อ ไม่เห็นชาวบ้านค่ะ ทั้งเปิดปิด shader ไม่เห็นชาวบ้านทั้งคู่เลย แปลกมากดูครับเครื่องจากเครื่องต่อมาค่ะ เครื่องนี้ Inscriber หลักๆของเราคือเอามาเพื่อบด certus quartz ค่ะ ใส่เข้าไปจำนวนหนึ่งเพื่อบดจ้า รับรางวัลค่ะ โอ้โห อะไรเอ่ย Melee skill three level up โอ้ โห ยอดเยี่ยม เขาบอกว่านี่คือระบบคอมพิวเตอร์แบบซื้อขายได้นั่นเอง สุดยอดมาก โอ้โห ต้องช้อปปิ้งกันเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่มี silver coin ไม่มี silver coin ไม่มีปัญหาค่ะ นี่เลย เปลี่ยนจาก gold ให้เป็น silver convert ค่ะ อืม นี่เออมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมล่ะ น่า เปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนได้ แล้วก็ช้อปปิ้ง เออ ในในของ เอาล็อกค่ะ เดี๋ยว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  อุ้ย เขาไม่ให้เราซื้อค่ะตราบใดที่เรายังทำสิ่งนี้ไม่ได้เราจะซื้อไม่ได้ พระเจ้าช่วย เอาล่ะเราก็มาทำแผ่นซิลิคอนสักแผ่นหนึ่งค่ะอะไรก็ได้ใส่ลงไปค่ะแม่พิมพ์ที่แลกกับชาวบ้านมาแล้วก็ใส่ทองค่ะต้องบอกว่าทอง quartz diamond ขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์ค่ะได้แม่พิมพ์แบบไหนก็แบบนั้นนั่นเองเอาล่ะมิวได้มาแล้วหนึ่งแผ่นมิวจะทำแค่แผ่นเดียวเพื่อเปิด quest ค่ะ มิวได้ silk touch quartz แบบบดมาใช่ไหมคะ ถ้าเราผสมกับทรายถ่านค่ะ เราจะได้เยอะขึ้น อืมเอาถ่านมาเลยปึ๊บ quartz brain ได้เยอะค่ะ ตอนแรกมี สิบสอง ได้เป็นซิลิคอนคือ หกสิบสี่ ใส่ไปเผาโลดจ้า มิวได้ซิลิคอนมาแล้วค่ะ มิวต้องการแม่พิมพ์ซิลิคอน น่าจะอยู่ในนี้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมิวไม่เห็น แม่พิมพ์ซิลิคอนอยู่ไหนคะเนี่ย ชาวบ้านมีให้แลกแม่พิมพ์ซิลิคอนไหมตัวนี้ ไม่ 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 เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นถ้าเราเบรกเขาโดยที่ไม่ใช้ silk touch เอ้า ก็ไม่แตกนี่คะ โอ้ มันไม่ใช่ตัวเขาเอง สิ่งนี้เกิดมาเพื่อเป็นของตกแต่งค่ะ เขาว่าอย่างนั้นแหละ มันแค่ของตกแต่ง ไอเราก็พยายามเบรกใหม่ ของตกแต่งจ้าวางโต๊ะงานค่ะหวัสดีชาวบ้าน เออ นั่นแหละค่ะทำงาน อันนี้เขาได้เป็นอะไร เขาบอกว่า cycle trade ได้แทบไม่ต่างกันเลยค่ะ โอเคมิวใส่ไปมิวใส่ชาวบ้านไป ไม่เห็นปิด shader ก็มองไม่เห็น แปลกจัง เราก็ trade เปิดเทียนเรื่อยๆค่ะ หาสิ มีแม่พิมพ์ซิลิคอนให้เราไหม เจอแล้วค่ะ แม่พิมพ์ซิลิคอนกับ calculation โอเค ราคาสิบค่ะ ซื้อมาเลย โอ้โห unknown technology แปลว่าเราได้แม่พิมพ์ครบทุกแบบค่ะ อันนี้ทองที่เราได้ใช่ไหมเอาออกแล้วเราก็ใส่แม่พิมพ์ซิลิคอนไปค่ะ ปรับซิลิคอนให้กลายเป็นแผ่นออยู่ตรงนี้เลยจ้า เอาละค่ะ ได้หมดแล้ว ทีนี้ถอนออกก่อน ใส่ซิลิคอนลงไป ใส่ทองลงไป ใส่ redstone ลงไป ประกอบเป็นแผ่นค่ะ ทีนี้เราก็จะได้แผ่น processor หนึ่งชนิดละ ถือเป็นการปลด quest จะได้ช้อปปิ้งได้นั่นเอง ไปที่ shop ค่ะ คราวนี้มิวก็รับ quest รางวัล quest ได้แล้ว เอ้ยโอ้ยเขาบอกว่าให้เลือกด้วยแฮะนึกว่าจะได้ทั้งสามอันแหม คือมิว craft มาสิ่งแรกค่ะ เอ็ม อี Controller ของระบบคอมพิวเตอร์ หัวใจของระบบคอมพิวเตอร์เราได้มาแล้วค่ะ ทีนี้เรากำลังจะ craft อย่างอื่นอย่างเช่น หน้าจอสายใช่ไหมแผ่นเก็บดิสค่ะ นั่นคือสิ่งที่ต้องการแล้วก็แผ่นดิสข้อมูลด้วย เอาล่ะ มิวคิดว่าครบค่ะ <laughs> วางไปเลยตรงนี้ค่ะ พลังงาน เราต้องเอาพลังงานจากเตานี้ขึ้นข้างบน โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ยล้นหน้าจอค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาออกก่อน ปรับที่เตา เอาพุทค่ะ พลังงานขึ้นแล้ว สว่างแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ วางไป วางไป วางจอ นี่ ระบบคอมพิวเตอร์อย่างง่ายค่ะ ใส่แผ่นดิสก์ หนึ่งเค สักสองแผ่นค่ะ เรียบร้อย เราได้ระบบคอมพิวเตอร์มาแล้ว เราใช้งานได้เสมอตราบเท่าที่มีพลังงาน เอาละบ้านเรา จะได้ไม่รกแล้วค่ะ ก็คือยัดไอเทมเข้าไปในนี้ ให้หมดไปเลย เอ้ย รับรางวัลด้วยนะ เผื่อว่าจะได้แผ่นดิสก์ฟรี เอามาค่ะ ไม่ได้ แต่ได้ Inscriber แถมเยอะเลย โอ้ Storage Bus แปลว่าสามารถ detect กับกล่องข้างนอกได้ อืม ตรงนี้เป็น Storage Controller ค่ะสำหรับ mod พวกกล่องพวกนี้ใช่ไหม และทีนี้สมมติหมิวเอาไอเทมที่คิดว่าในนี้น่าจะไม่มี มีอะไรที่คิดว่าในนี้น่าจะไม่มีบ้างคะ ไอเทมแปลกๆ แฮม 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 infinity ham หมิวใส่ไปที่กล่องข้างบนค่ะ ปึ๊บ แล้วหมิวมา search ที่หน้าจอระบบคอมพิวเตอร์หมิวจะเจอแฮมไหม แฮมนี่ มันลิงก์กันค่ะ โอ้ ดีงามมาก เอาล่ะ ก็คือบางส่วนเอาเข้ากล่องค่ะ บางส่วนก็เอาเข้าระบบคอมพิวเตอร์ไปเลย คราวนี้ก็ลิงก์กันแล้วจ้า มิวเอา priority ตั้งไว้เยอะๆก่อนค่ะ priority สูงแบบ สูงมากอะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อให้เขาเข้ามาก่อน อ่า แล้วส่วนที่เหลือค่อยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เราค่ะ แต่ทางนี้ไอเทมทั้งหมดก็จะถูกลิงก์ไปที่ระบบคอมพิวเตอร์ นี่คือความดีงามค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ อันนี้คือระบบคอมพิวเตอร์แบบต้นเกมต้นเกมเลยนะ เป็นอะไรที่ดีที่สุดค่ะ หมดปัญหาแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาในเรื่องของอัตโนมัติค่ะ อัตโนมัติของควอตนั่นเอง พวก budding ต่างๆค่ะ ทั้ง budding quartz budding emerald budding เหล็ก อยากได้อัตโนมัติ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำอัตโนมัติได้ง่ายแค่ไหนค่ะ ทุกคนคะมิวมีเจ้าสิ่งนี้ เอ้ย เลี้ยงน้อนกันเถอะ เอาละนาย สิ่งที่เราต้องการคืออัตโนมัติแบบง่ายๆ เขากินอะไรคะอ๋อกินน้ำตาลนึกว่ากินเนื้อซอมบี้ อ๋อกินเนื้อซอมบี้ก็ได้ใส่เข้าไปค่ะ อืม เปลี่ยนบล็อกให้กลายเป็นบล็อกที่เราต้องการค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาล่ะ ขุดจ้า เงียบ อืม แล้วหมิวก็จะต้องเอาไปเผาค่ะ จัดไปโลตัวเองหมิว craft มาแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ block breaker แต่ว่าเป็นแค่ระดับธรรมดาค่ะ เพราะระดับธรรมดามันก็เหมือนจะฟิลเตอร์ไม่ได้ เออ วางปุ๊บทำงานปั๊บ แค่วางก็ทำงานค่ะ เราวางแบบนี้ ผิดฝั่ง ผิดฝั่ง โอเคหมิววางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ลงไป นี่ เขาจะเบรกให้เราได้ อ้าว แต่พอฟิลเตอร์ไม่ได้ ก็คือ ต้องใช้ขั้นสูงค่ะ ไม่งั้นเขาแค่โตเขาก็ตัดเลย โอ้ ปัญหาคือขั้นสูงของเครื่องนี้เราต้องใช้ blaze ค่ะ แล้วจะไปหา blaze จากไหนล่ะเนี่ย ในตัวปราสาทมิวเห็นเลยค่ะ ว่าเราแทบจะไม่เจอ blaze มิวก็เลยจะใช้วิธีทางอ้อมเพื่อหา blaze ค่ะ อันนี้คือ Simulation Chamber ค่ะ เอาไว้ Simulate Data จาก monster มิวไม่สามารถ Simulate Blaze ได้ เพราะว่า Data ของมิวจะไม่ครบค่ะ แต่เครื่องนี้ มีทางที่ทำให้เราสามารถทำได้ค่ะ ก็ Data สองเครื่องนี้โอเค ตั้งไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเห็นชัดเจนว่า Simple Block Breaker เขาฟิลเตอร์ไม่ได้ วาร์ปเข้าสู่ Nether ค่ะ เราจะต้องไปเก็บ Data สักนิดหนึ่ง มอนใน Nether ตัวอะไรก็ได้ มิวเห็นในแผนที่ว่ามี Blaze ค่ะ แต่ว่าในการที่เราจะ simulate Blaze เราต้องฆ่า Blaze หลายตัว แล้วใน Trial มันก็ Blaze เหมือนมีแค่ตัวเดียว เท่าที่มิวจำได้เราต้องฆ่า Blaze อย่างน้อยสักหกตัวค่ะ ถึงจะได้ Data Blaze ดังนั้นมิวจะใช้ Data Wither Skeleton แทน เอ้ย มันมีวิธีนะใส่ไปอะค่ะ แล้วก็กำหนดตีหกตัวจริงด้วย ตีเลยจ้า ตีให้ครบหกตัวค่ะ อืม จัดไปลุก โอเค ไม่เหมือนได้กระเป๋าฟรีหรือเปล่าอันนั้น เรียบร้อยค่ะ มิวได้เอากล่องมาไหมโอ้ยมิวพกกล่องมาด้วย ชึบนี่ เงียบ ลืมไปว่ากล่องก็สามารถใช้ในการเก็บทรัพยากรกลับบ้านได้ค่ะ วับกลับบ้านเลยดีกว่า ใช่ Data นี้เป็นขั้น basic แล้วแปลว่าเริ่มการ simulate ได้ค่ะ ก็เพียงแค่เอามายัดใส่เครื่อง simulate เท่านั้นเองจึ๊บ แล้วหมิวก็ต้องใส่เหรียญให้เขาตรงนี้ เหรียญในการ simulate ไม่ยากค่ะ craft ได้เลย ก็คือใส่เหรียญไปปุ๊บ ทีนี้ก็รอเวลาค่ะ เขาก็จะ simulate มาเรื่อยๆ แต่หลักๆแล้วเจ้าตัวนี้ใช้พลังงาน เจ็ดร้อยสำหรับ Wither Skeleton มิวต้องหาพลังงานบ้านให้ถึง เจ็ดร้อย ก่อนค่ะ เอาล่ะทุกคนคะมิว craft เตามาค่ะ เป็นเตา emerald สูงสุดที่เราทำได้นะตอนนี้ แล้วก็เราจะต้องใส่อัปเกรดลงไปค่ะ ผลิตพลังงานค่ะ เขาก็จะไม่เผาของเขาจะผลิตพลังงานแล้วก็ augment เผาแร่ เราอยากจะเอา diamond มาเผาค่ะ <laughs> ดูสิเขาบอกว่าได้พลังงานห้าแสนนะคะ diamond น่ะหนึ่งก้อนน่ะ เออหมิวก็เลยเลือกเป็น diamond ค่ะ พอเช็คดูถ่านถ่านแบบน้อยมาก ถ้าเป็นถ่านหนึ่งก้อนได้สามหมื่นค่ะ เออ แต่ diamond ได้ตั้งห้าแสน ก็เลยลองดูว่าแบบไหนจะดีค่ะ พลังงานไม่พอแน่นอน แง้มๆค่ะ เนี่ย จนกว่าอันนี้จะเต็มค่ะ อันนี้คือเต็มเท่าไหร่เอ่ย เต็มหนึ่งล้าน ข้างล่างเต็มหนึ่งล้านแล้วค่ะ แต่ข้างบนนี้พลังงานไม่ขึ้นแปลว่าผลิตพลังงานไม่พอ แต่ใดๆก็ตามค่ะมิวได้สิ่งนี้มาแล้วนี่ <laughs> ตัวแปลง item ค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากได้ ถ้ามีตัวนี้เราสามารถแปลงเป็น blaze powder ได้ค่ะ ใช่เลย หรือว่าแปลงเป็น blaze rod ได้ โอ้โห ดีมาก ยืบเรียบร้อยได้มาแปดค่ะ สุดยอด นี่แหละที่หมิวต้องการ ถ้าหมิวได้สิ่งนี้หมิวสามารถอัปเกรดเจ้าตัวนี้ได้ค่ะ ตัวแปลงบล็อกค่ะเออให้เป็นเลเวลที่สูงขึ้น น้อนสัตว์เลี้ยงของเราก็จะเก่งขึ้นค่ะ เขาก็จะแปลงบล็อกอื่นๆได้มากขึ้นนั่นเอง เลเวลสองค่ะ นี่ ได้มาแล้วจ้า หุยสิ่งที่หมิวต้องการคือน้อนเลเวลสามกับเลเวลสี่ค่ะ แต่เลเวลสามกับเลเวลสี่ทำไม่ได้ เขาบอกว่าต้องใช้นีโอไดเมียมจาก Modern Industrialized พระเจ้าช่วยนีโอไดเมียม เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ใครจะมีตอนนี้คะ อันเนี้ยน่ะ โอ้โหเอาส่วน Anima Essence นี่หายังไงอยู่ไม่แน่ใจ โอ้โห เขาวางไปปุ๊บ นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเหมือนเหมือนจะกลายเป็นเลเวลสองได้ ใช่ ถ้าทำอย่างนี้เรื่อยๆได้มันก็จะไม่พังใช่ไหมหมิวว่า อืม คิดว่าอย่างนั้นค่ะ อันนี้มิวใส่ทองลงไปแล้วมิวก็จะเอาไปเผาค่ะ เป็นบล็อกแร่ชนิดใหม่ที่เราได้มา เผาเสร็จแล้วครับ นี่เลยค่ะ ของดีมาก Experience Holder คืออะไรเขาเก็บ เอ็กซ์ พี ให้เราได้ค่ะ control ปึ๊บ นี่เป็นการ save เอ็กซ์ พี ที่ตอนนั้นมิว craft ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มี diamond นั่นเอง ตอนนี้เรามีแล้วเราก็เลย craft ได้ค่ะ ไม่มีทั้งไม่มีทั้ง diamond ไม่มีทั้ง blaze คือไม่มีสารพัดอย่างก็เลย craft ไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้คือเลเวลสูงสุดค่ะ เออ ถ้าอย่างนี้คือ ก็แปลว่าเจ้าตัวนี้จะไม่ลด tier สิ โอ้ดีค่ะ น่ะหมิวว่าดีหมิวว่าดี อันนี้ดีมาก เป็น combo ที่ดี Anima Essence คือ essence ของสิ่งมีชีวิตค่ะ เขาบอกว่าเป็น essence ขั้นสูง แต่ทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่หมิวน่าจะทำได้ก็คือเส้นทางนั้นแหละค่ะ ตอนนี้เรากำลังเก็บ mana ค่ะ เก็บ mana ด้วยการเอาถ่านค่ะ มาสังเวยนั่นเอง ใช่ แล้วทีนี้เราก็จะทำเป็น gem mana ค่ะ เขาต้องมี mana ถ้าเขาไม่มี mana เขาจะช้ามาก เขาจะ absorb mana จากธรรมชาติแทนค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ช้า แต่ถ้าเรามี mana process จะไวขึ้นเป็นสิบเท่า ครับเลยลูก นั่นแหละ นี่เลยค่ะ เราก็ได้ gem ของ mana มาแล้ว อ่ะมิววางฐานลงไปค่ะมิวต้องใส่ item สามอย่างใช่ไหมแอปเปิลทองคำค่ะ ผงกระดูก แล้วก็ ชึบชึบชึบหัว wither skeleton เอ้ย เรามีตัวนี้แปดถ้าหนูนี้แปดหมายความว่ายังไงคะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ simulate ทรัพยากรมาได้เลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ดี ใช่ ตัวนี้เป็นตัวที่หมิวรักมาก คือแบบตอนแรกว่าจะไม่ไปนะ แต่ทรัพยากรในการแบบทางเลือกในการฟาร์มมันต้องไปจริงๆค่ะ ก็เลยได้ไปนั่นเอง ใส่เข้าไปจ้า แล้วก็ใส่ gem mana ค่ะ เขาบอกว่า craft ได้ไหมกำลัง craft กำลัง craft เอ้ย แปลว่าถังนี้หมื่นหนึ่งสินะ น่าจะค่ะ เพราะเขาใช้สามพันส่ง energy เข้าไปเข้าไป เอ้ย Anima Essence ใช่เลย ได้มาแล้วค่ะ แปลว่าอะไรมิวสามารถอัปเกรดน้อนตัวนี้ให้เป็นน้อนเลเวลสามได้แล้ว ตอนแรกมิวคิดว่า craft ได้แล้ว แต่ปรากฏว่าเราไม่มี end stone ค่ะ แล้วตอนนี้การไปหา The End นั้นเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห เป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าคุณต้อง grinding ไปแบบ magic สูงมากถึงจะทำได้ มิวก็เลยมานั่งฟาร์มพระคัมภีร์ค่ะ เพราะว่ามีอีกเส้นทางหนึ่งทางอ้อมที่เราสามารถใช้หา end stone ได้นั่นเอง ปึ๊บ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  ตรงนี้ค่ะ เราต้องไปหาน้อนค่ะ จะมีน้อนที่น่าจะให้ end stone แก่เราได้ โพงไป ทุกครั้งที่เราบินได้เราได้ skill นะคะเนี่ย โอ้ ไปเลย ไปโหลดเกาะนี้อยู่สูงนี่นะ ถึงหรือยังคะ ยังถึงแล้ว เขาอยู่สูงหรืออยู่ต่ำนะอ๋อมิวสูงเกินค่ะอันนี้มิวสูงมาตั้งห้าร้อยบล็อก <laughs> ลงโลด นั่นไง เจอแล้วจ้าปึ๊บเออ เรามาต้องเราต้องมาหาน้อนค่ะมิวทำกรงจับมาแล้ว น้อน เออ ตอนนั้นมิวเห็นแถวนี้มีน้อนหนึ่งตัวนี่ เอ้ยนี่ไงน้อน โอ้โห น้อนตัวสุดท้ายของมนุษยชาติ โอ้โห น้อนน้อนน้อนชื่อแบบว่า ฉันคือผู้เหลือรอดตัวสุดท้ายของมนุษยชาติเหรอเนี่ย เอ้ย ถ้ามีแค่ตัวเดียวนี้ที่แบบ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ เขาบอกว่า The Last World Sky Warden ตัวสุดท้ายของมนุษยชาตินะเนี่ย น่าจะอะไรลูก ปึ๊บเงียบ แล้วก็เศษทอง นายนายจะกลัวเราไม่ได้นะลูก เราให้เศษทองนายน่ะ เออนอนชอบทองนอนชอบทอง เออ เอ้ย นั่นแหละค่ะ อ้าว เจ้าตัวนี้ไปไหนแล้ว นี่ไงตัวนี้หายไปไหนแล้ว แต่ปกติน้อนเป็นตัวที่ไม่ได้เกิดยากนะคะ ขอแค่แบบมีพื้นหญ้ามีนู่นมีนั่นมีนี่น้อนก็มาเกลื่อนอะจำได้สมัยนู้นค่ะ มาแล้วค่ะ จืบเอาออกค่ะ อันนี้ไอเทมไม่มีวันหมด ใช้ได้เรื่อยๆ ใส่เข้าไป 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 แล้วก็เปลี่ยน เราจะทำอะไร เราจะทำตัวแปลงไอเทมค่ะ เพื่อแปลงให้ได้เป็น end stone ชีวิต ต้องเส้นทางนี้เหรอเนี่ยหมิวได้มาแล้วค่ะ รับมา ฮ่าฮ่า Conjure Essence วิ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ เอ้ย นี่ไง end stone น้ำตาจะไหลริน ชีวิต modpack นี้ถือว่าเส้นทางซับซ้อนค่ะ ออกแบบมาดีมาก ปิดทางลัดอะไรหมด มีแต่ทางอ้อมให้ไป เอาล่ะ แล้วเราก็ craft ค่ะ นี่เลย Void Trimmer ได้แล้วลูก เอ้ย กว่าจะได้ เราใส่อาหารให้เขาเป็น Ender Pearl ค่ะ แล้วเราก็วาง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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เออ แปลงเป็นเลเวลเลเวลสอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลเวลสามก็คือเปลี่ยนเป็นตัวเขาเองได้ค่ะ คือง่ายเลย คราวนี้ก็ได้เยอะ อืม เอาให้คุ้มค่ะ Ender Pearl เรามีน้อย แล้วก็อันนี้ Excavate ค่ะ อืม ได้แล้วจ้า Ender Pearl มิวเหลือแค่เม็ดสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้ ใส่เข้าไป เอาให้คุ้มค่าจ้า เอาแย่แล้วค่ะ มิวต้องการ Ender Pearl เพื่อ craft เป็น Eye of Ender ด้วย หาจากไหนละเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ความรู้ผู้เล่นพื้นฐานไหมครับ ชาวบ้านสายนักบวช trade Ender Pearl ค่ะ เออ ไงนาย เออ เก็บเข้ามาเลยค่ะ ชาวบ้านสายนักบวช trade Ender Pearl ให้เราได้โนจริง ลืมเลยว่าทำได้ค่ะ วางลงไปใส่ชาวบ้านไปปุ๊บนี่ พร้อม trade พร้อม trade Emerald ค่ะ เราจะใช้ Emerald อัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปิด Ender Pearl นี่ trade ค่ะปุ๊บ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 เอ้ยชาวบ้านสายนักบวชของมันต้องมีนะเลเวลสองค่ะปุ๊บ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 ไล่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 ลึงเอาล่ะ ระดับต่อมา trade นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้เป็นประจำเหมือนกัน ชอบมากมิวชอบเอามาใช้ craft เป็นโคมไฟนี้ค่ะ เขาจะให้แบบแสงสว่างอย่างกว้างมาก ใช่ Ender Pearl นี่ไงล่ะอ้าเอ้ยคลาสสิก Minecraft ค่ะ โอ้โห ถ้าไม่มีความรู้นี่เล่นยากนะเนี่ย จริงไหมนอนจะเห็นด้วยกับเราไหมอืม แค่เราหลบเจ้าก็ยิงเราไม่โดนเรา ครับค่ะ Ender Pearl อืม Eye of Ender อัปเกรดค่ะ Advanced Block Breaker ได้มาแล้ว อันนี้ดีมาก โอเค ทุกคนคะมิวตั้งโฮโลแกรมค่ะ ให้ครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้แล้ว แล้วก็อันนี้มีบางส่วนไม่ครอบคลุมเนาะไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อโฮโลแกรมครอบคลุมค่ะ เขาก็จะเก็บได้เราใส่ฟิลเตอร์ไปค่ะ แล้วเราก็ใส่อุปกรณ์ไป ใช่ แค่นี้แหละค่ะ ทุกอย่างที่โตแล้วเขาจะถูกเก็บได้ของที่อยู่ในโฮโลแกรมในระยะนี้ค่ะ เขาก็จะทำงานได้นั่นเอง เป็นอะไรที่ดีมาก ไม่โตไม่เก็บค่ะ เก็บเฉพาะที่โตแล้ว ใช่ ส่วนนี้คือตัวดูดไอเทมค่ะ อันนี้ดูดไอเทมสามารถทำขยายระยะเพิ่มได้ แต่ถ้าเราขยับดีๆค่ะ เราก็วางคริสตัลแบบชิดๆกันได้หมดเลยนะ เอ้ย ไอเทมถูกดูดเข้ามาในนี้ค่ะ นั่นแหละของดีค่ะ เอ้ยดีมาก ทีนี้เราจะส่งไปเผาไปทำอะไรก็ง่ายค่ะ นี่คือ auto คริสตัลแบบง่ายๆ ตราบใดที่เรามีพลังงานค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราต้องหาอุปกรณ์ที่ unbreakable มาให้ได้นะคะ คราวนี้ก็ชิวๆเลย แน่นอน อันนี้ตกลงนี่คือเขาไม่หมดเวลาเลยเหรออือแปลกมากค่ะ ตัวนี้น่ะ ทำงานได้ตลอดเวลาก็แปลว่า เจ้า Certus Quartz Budding ก็ก็โตตลอดเวลาสินะ โอ้ก็ก็ดีค่ะดีค่ะมิวให้อาหารไปครั้งเดียวเองนะ อยู่นานจริงๆ ของในกล่องเราก็มีทรัพยากรให้ใช้ค่ะ อยู่เฉยๆแบบไม่ต้องทำอะไรแต่ได้ทรัพยากรนั้นดีจริง ๆ ค่ะ แน่นอนว่าตรงนี้คือรุ่นของการทดลอง พอทดลองแล้ว work ค่ะ เราก็ค่อยๆไปสร้างเป็นเรื่องเป็นราวเนาะให้มีมากขึ้นค่ะ ให้รวยทรัพยากรมากขึ้น เออ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว โอ้โห ต้นเกมนะคะเนี่ยต้องไปทุกอย่าง หาม็อบเก็บ Data เวทมนต์เอ่ยนู่นนั่นนี่เอ่ยนี่มันคือแบบหลาย mod มากในต้นเกม สุดยอดเลยค่ะ ทุกคนคะ part นี้เราลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะสำหรับ FTB Sky สอง part นี้บ๊ายบายค่ะ